สวัสดีครับ ก็มาต่อกันกับคลิปที่สองนะครับของโอ้เกมมหาเทพนะฮะของเรานะครับ กับตัวอาชีพ งูกุลนะครับ ลุยกันครับ สู้สู้ โอ้ยเป็นเพลิงนะฮะ โอ้ <laughs> ตอนเตะนี่ตุบตับตุบตับเลยฮะ เยี่ยมเซียนฉือนะฮะ โอ้โหตีแรงมากครับ โอ้โหแค่ท่าตีเฉยๆก็รุนแรงแล้วครับ บูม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  บูม บูมถีบทีนึงนี่มันแบบ แต่ดูจากคนในเซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับอาชีพนี้ <laughs> รู้สึกว่าจะไปชอบกันดาบสอนมากกว่านะฮะ แต่เฮียว่ากระบองนะครับฟันนี้ ใช้ได้ทีเดียว บุชบุชบุช สกิลที่สองมาแล้วครับ ตึ๊ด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  โอ้ โอ้ยตีแล้วอุกกาบาตหล่นครับ เมเทโอมาแต่เริ่มเลยครับ นี่ไล่ตัว ทำลายล้างจริงๆเกมนี้ อุ้ยมีลูกออกมาด้วยฮะ ไม่ใช่เพียงแค่เขาเรียกอุกกาบาตนะครับสามารถยังแยกร่างออกมาได้ด้วยนะฮะ ไอ้เหี้ย นี่เนี่ยดาวตกลงมาก็เป็นลูกเขานะครับนี่เต็มไปหมดเลยครับเรียกอีกเรียกลูกอีก ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ผ่านเร็วไปนะ ไอ้ บูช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 ู ลูมอน ผ่านไปเรื่อยๆครับ ด่านนี้เราน่าจะได้กิลสกิลที่สามมาดูแล้วนะครับ นี่ระเบิดลาวา ตึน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  ไประเบิดลาวากันครับ ปูม แค่นี้เหรอ โอ้ยไม่ไม่ค่อยหลังเท่าไหร่ครับ อ้า อุ้ยโดนด้วยอุ้ย แต่โดนก็ไม่เป็นไรครับนิดเดียวเท่านั้น มาโอ้ สู้กันระเบิดระเบ้อมากครับโงกุลชรนะครับก็เรียบร้อยจบกันไปนะครับกับอาชีพโงกุลชรนะฮะสามท่านะครับที่เฮียเล่นให้ดูนะครับ ไปดูอาชีพต่อไปกันครับ อาชีพสุดฮิตครับขุนศึกนะครับ อืม ดึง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  อุ้ยตัวนี้นะครับสุดฮิตนะครับเขาบอกเป็นอาชีพสุดฮิตนะครับ หอกสายฟ้า โอ้ย ตึน มังกรน้ำนะครับออกเป็นแนวสายฟ้าแล้วก็น้ำแข็งนะครับ โอ้ย การฟันหอกนี้ไม่มีท่าที่เอ่อลงน้ำหนักนะครับฟันไปเรื่อยนะฮะ ไม่เหมือนกับกระบองของโงกุลนะครับที่จะลงน้ำหนักนะฮะ ใครชอบสายน้ำหรือสายฟ้านี่ก็ต้องนี่ครับ อาชีพนี้เลย อาชีพสุดฮิต ของนี้ดอกเยอะมาก <laughs> เยอะไปไหนเนี่ย คลื่นคลั่ง ถ้าจะเป็นน้ำแล้วครับไม่ใช่สายฟ้าแล้วฮะเพราะว่ามันเป็นคลื่นคลั่งนะฮะ ไปเลยคลื่นคลั่ง โอ้ยนึกว่าจะไปข้างหน้านะฮะ ออกแนวไปด้านข้างมากกว่าครับ เดี๋ยวต้องเลือกสักอาชีพหนึ่งแล้วไปเล่นแล้วฮะ บอสก็น่าจะน่าสนใจอยู่ไม่เบาทีเดียวครับเกมนี้ ตูม <laughs> เงินทองก็ได้เยอะมาก <laughs> ตัวละครก็โอ้ย มา อืมจัดการทีนึงนี่มันทั้งฉากเลยครับ รู้สึกดีเลยสกิลตัวนี้เร็วมากนะฮะ ทำให้เกิดความมันเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้ ซูม มังกรถลา ตุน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  รับไปมังกรถลาโอ้ยถลาซ้ายถลาขวาครับ อ้า โอ้ย ไม่เนี่ยเก่งนักเหรอ มังกรถลา เรียบร้อยครับขุนกึก ขุนกึกขุนไกลนะครับจบไปกับอาชีพที่สี่นะครับ มาดูกันครับอาชีพต่อไปนะฮะไม่รู้ว่าจะสามารถสร้างได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาต้องต้องรอยี่สิบห้านาทีนะครับ มาต่อกันกับอาชีพที่สามนะครับ จิ้งจอกนภานะครับหนูน้อยลูกเทพนะครับ เฮียก็ลองป้อนชื่อแล้วนะครับแล้วก็ลองเขียนตัวละครปรากฏว่าก็ยังเขียนไม่ได้นะครับเพราะเขายังไม่เปิดนะครับสองอาชีพนี้นะครับก็ เอาไว้มาเล่นกันเยอะๆนะครับเขาจะได้เปิดอาชีพนะครับให้เรา ได้เล่นกันนะครับผมอ้าวจบกันไปครับกับ Chaos combat นะฮะใช่ป่ะ <laughs> ลืมชื่ออีกแล้ว ครับก็ถ้าใครชอบก็โหลดมาเล่นดูนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เฮียก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า